หลับค่ะ เอ้า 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 เสื้อยังอยู่ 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 ใครเนี่ย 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 เสื้อเขียวๆ โบโบ อุ้ย เสื้อเหลือง เสื้อเหลืองนอนหงายแตงเลยเมื่อกี้นี่ เสื้อเหลืองนอนหงายตัวหนึ่ง อื้อหือ เสื้อยังอยู่ครบทุกตัวเลย น้ำตาลหางยาว ตื่นหรือยังลูก น้ำตาลหางยาว นอนหงายแตงเลยลูกแม่ มิสเตอร์ดำตื่นหรือยัง มิสเตอร์ดำ เด็กชายดำตื่นแล้วครับ ก็โพดกะมูแท้ อีแม่ดำน้อยนี่ อีแม่ใหญ่ดำน้อยนี่ โพดกะมูแท้อีหล่ะ ดีใจหลายติ ขึ้นตักเลยนะคะ ไปขี่คอเลยมั้งนี่ ก็ขี่คอเลยมั้งนี่ เอ้า อีแม่ใหญ่นี่แฮงคักนี่ อีแม่นี่บ่ทันตื่นอยู่นี่ เออ น้ำตาลหางยาวยังไม่ตื่นเลย ตาลหางสั้นตื่นหรือยังลูก ว้าย สะลึมสะลือค่ะแม่คะ โอ้ย อุ้ย แม่ใหญ่เอ้ย โบโบเอ้ย โบโบบ่ได้กินข้าวแลงนายแลบจะรอดเลย โบโบ โบโบนอนเฝ้าหน้าบ้านเนี่ย โบโบ อื้อหือ โอ้ คักกะมูนี่นางอันนี้ ดีใจหลายคักกะมูเขาตะตักแม่พุ่นน่ะ โคตรกะมูนี่ โพดกะมู โพดคักกะมูนี่ ไป ไป ไปกินข้าวปะ ไปเร็วเร็วเร็ว ไป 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 ไปกินข้าวกันเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว น้ำตาลหางยาวตื่นลูกเร็ว ตื่น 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 ไปกินข้าวกันเร็ว ไป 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 ไปแม่มา ไปกินข้างนอกวันนี้ ไป ไปกินข้างนอกกัน เร็ว ตื่น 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 โบโบ ตื่น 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 ครบไหม ห้าตัว เหลือใครยังไม่มา โบโบเสื้อเขียว น้ำตาลหางยาวตื่นแล้ว น้ำตาลหางสั้นตื่นแล้ว เด็กชายดัมมี่ เด็กหญิงจิ้วจิ๋ว โอเค โอ้โห โอ้โห <laughs> ปลากระลุม ให้ เดี๋ยวออกให้ค่ะ เด็กๆค่ะ เสื้อยังอยู่นะคะ เสื้อยังอยู่นะคะ มาเร็ว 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 ตักให้เร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ เห็นไหม ติดคอแล้วเห็นไหม ใครได้กระดูกไปติดคอเลยเห็นไหม ไว้ให้แม่ นี่แม่ต้มข้าวอร่อยอร่อยมาให้กิน เด็กหมาห้าตัวนะคะ ลูกของน้องดำน้อย หมาจรทุ่งหญ้าริมทะเล มาเลเซียค่ะ แม่หนูนารักนะคะ เอ็นดูนะคะ สงสาร เด็กด้อยโอกาสเนาะ เด็กหมาด้อยโอกาส เสื้อลายการ์ตูนสีดำนะคะ ตัวสีดำนี่เด็กชายดำมี่ เสื้อเหลืองเด็กหญิงน้ำตาลหางยาว เสื้อสีชมพูเด็กหญิงจิ้วจิ๋วนะคะ ดำจิ๋ว เสื้อสีเขียวเด็กหญิงโบโบนะคะ เสื้อสีแดงเด็กหญิงน้ำตาลหางสั้นค่ะ สมาชิกครบนะคะ ห้าตัว น้องหิวข้าวนะคะ เมื่อวานแม่หนูนาไม่ได้เอามาข้าวมาให้กินเลยตอนเย็น แม่ดำมาแล้ว แม่ดำยอมมากินข้าวแล้ว ใครนั่งเฝ้าแม่ดำนะฮะ กาก็ดำ หมาก็ดำเนี่ย นั่งเฝ้าแม่ดำอยู่นะ แต่อีกหลายๆตัวมาเฝ้าแม่หนูนานะคะ ไปหาแม่ดำเร็วๆ ไปหาแม่ดำ ไปหาแม่ดำกันเร็วๆ เข้าเร็ว เร็ว แม่ดำออกมากินข้าวแล้วเร็วๆ เด็กๆ เร็ว ดำ ดำจิ๋วก็ไปอยู่กับแม่ดำแล้ว โอ้โห หมาดำ มาเล่นแต่กล้องแม่นะคะแม่ขาแม่ขา อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นปะ <laughs> อีหลามาเล่นแต่กล้องแม่ตะตูดิฮะ มาเล่นแต่กล้องแม่อีหนึ่ง อีหลานี่ อีหลานี่มันมาเล่นแต่กล้องแม่ดินี่อีหลานี่อีหลาน้อยอีหลาน้อยนี่ ต้นหางสั้นค่ะเก่งมากเลยค่ะวิ่งหันมากเลยนะคะ วิ่งเร็วมากเลย วิ่งหันไปว่าวิ่งเร็วนะคะ ไปแล้ว ตามแม่ดำกันเป็นขบวนละอ้าวแม่ดำก็มา ดำสีดำกับเหมือนแม่สองตัวนะคะตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง กินไล่กาไล่เกลือไป ใครกลับบ้านแล้วนะใครกลับบ้านแล้ว มีหมากลับบ้านแล้ว กลับเข้าบ้านแล้วเพราะว่าเด็กๆยังนอนกันอยู่เลยอ้าวแม่นึกว่าโบโบกลับมาแล้วโอ้ โบไปเที่ยวอยู่เหรอคะเพิ่งกลับมาเหรอลูก ตานหางยาวถึงก่อนหนุนโบโบมาลูกโบโบเร็วไปเป็นเด็กอ่างกันเร็ว จิ๋วๆกินข้าวอยู่กับแม่ โบโบ โบโบหน้าดำโบโบหน้าดำค่ะ โบโบนะคำนะคะแม่ค่ะไปเยี่ยวอยู่ค่ะ น้ำลูกเร็วกินน้ำข้างในเอาขนมปังไว้แล้ว สภาพบ้านเรียบร้อยนะคะ เทะอะไรเต็มเลยหมาหมาทั้งหลาย เทะข้าวเทะของกันเต็มเลยเหรอลูกน้ำตาล น้ำตาลหางสั้นตื่นหรือยังลูก คนสวยของแม่ตื่นหรือยัง คนสวยตื่นหรือยังไอ้ปุ๊กลุก ไอ้หน้าดำของแม่หน้าเขาก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้หน้าดำเฉยๆไอ้ตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊ก ท้องโบเลยเลยลูก ท้องโบเลยอีเมลมาให้เขาแรง สองแรงแรงสองแรงแล้วแม่ไม่มาให้เข้าแรง ท้องโบวีเลยเหรอ ตื่นหรือยังคนสวย แม่คะหนูสวยไหมคะ น้ำตาลหางสั้นค่ะเอามาแล้วน้ำจิ๋วจิ๋วมาแล้ว หนูสวยไหมคะแม่คะหนูสวยไหมอันนี้ก็ สร้างบ้านแปลงเมือง <laughs> อีหลาคือว่าเขาอ้างนะโบโบ เขาอ้างมาเร็ว เขาอ้างเขาอ้างลูกมันจังเย็นเร็วๆถอดเสียบ่อีบอถอดเสียบ่ถอดเสียบ่ลูกละ อากาศมันร้อนถอดเสีย แรกแม่มานุ่งให้ไหม ถอดเสียไปซักครับอีแม่ครับถอดเสียไปซักครับ ถอดเสียไปซักครับผมอีแม่ครับเสียมันมั่มละครับ บ่าไม่2 เดือนแล้วครับแม่ครับ ดัมมี่ ดัมมี่ อร่อยไหม เดี๋ยว มาแล้วค่ะ โดนกัดนะคะเพื่อนกัดขนปุยขนหลุดหมดเลย ต้านหางสั้นค่ะแม่ค่ะ น้ำตาลหางสั้นค่ะ น้ำตาลหางสั้นนะคะแม่ค่ะแม่ถอดเสื้อให้ ถอดเสื้อไปซักถอดเสื้อไปซักใส่วันหนึ่งกับวันคืนหนึ่งแล้วใส่สอง หนึ่งคืนหนึ่งวันสองคืนละ ใส่กี่วันวะใส่ให้เมื่อเช้าวันนี่บ่ะ คุณแม่คะ จะไปเรียนทางรถเด้อลูกหลานเด้อ อย่าน้ำอีแม่ไปอย่าน้ำอีแม่ดำไปทางรถเถอะดูไปดูอีแม่แทงลูกค่ะ ตุ้งแต่กระเซาขาอดต้น หลายใหญ่ๆเด้อ ค่ะหนูง่วงค่ะ อีหลอยไม่ชุก คนหูนี่ เล่นกันนี่อย่างเนี้ย อีหล่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่มีใครมาเลยเหรอ ใครจะมาให้แม่อุ้มเป็นเด็กอ่างดีกว่าลูก อีหล่ะเป็นเด็กอ่างตัวนี้อ่ะ อุ้ย อ่างคนก็ได้ อีหล่ะเป็นเด็กอ่างเด้อหนูนะคะหนูชอบมุมนี้ค่ะคุณแม่หนูนะคะตัวเป็นสาวแล้วโตกับเพื่อนเลยนะนี่ กับไอ้จำดัมมี่อุ้ย หนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ สวยลูกสวยสวยสวย อีหลาแม่เนี่ยมันตัวใหญ่ก็มูด้วยนี่ มันจะมักมุมนี่วะนี่มันจะมักมุมนี่วะแม่นวดให้ นวดให้ลูกกัน นอนตื่นเหรอ นอนบ้านที่ตื่นอยู่บ่อีแม่เฒ่า นอนบ้านที่ตื่นอยู่บ่ลูก อีแม่ค่ะนอนมาตั้งแต่ตื่นค่ะ อีแม่ค่ะนอนมาตั้งแต่ตื่นค่ะอีแม่ขอนอนมาตั้งแต่ตื่นค่ะอีแม่ค่ะปุ่นนวดมันกันน่ะเนอะปุ๊กมันกันนะปุ๊กมันกันนะไปแล้ว ตึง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  ง่วงนอนตรงต่อเหรอฮะ โบโบชอบมุมนี้ค่ะแม่คะ โบโบชอบมุมนี้นะคะตึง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 เล่นตุ๊กตากันในบ้าน ตุ้ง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  อีหลาแม่นี่ คนเก่งคนเก่ง คนเก่งคนเก่งจิ๋วๆนี่คนเก่งดิจิ๋วๆนี่ จิ๋วหน่อยนี่มันคนเก่งดินี่ เคิกหยอกกัน มันจิ๋วเป็นเด็กอ่างไปแล้ว โบโบนอนอยู่ข้างนอก ตาลหางยาวนอนเฝ้าน้ำตาลหางสั้นค่ะ นอนกลางวันกันนะลูกนะพรุ่งนี้เช้าเจอกัน ขอน้องๆอยู่รอดปลอดภัยนะคะ กำลังโตและซน ใกล้2 เดือนแล้ว คู่นี้แย่งอ่างกัน โบโบกับหางยาว โอ้โห จิ๋วจิ๋วเล่นขาตั้งกล้องแม่ เด็กชายดำกับหางสั้น เล่นตุ๊กตาอยู่ในบ้าน เด็กๆก็ใกล้จะนอนต่ออีกรอบนึงแล้วนะคะ เล่นขาตั้งกล้องแม่ใหญ่เลยจิ๋วจิ๋ว โบโบคลองอ่าง โบโบ โบโบยึดอ่างได้เลยลูกเมื่อกี้น้ำตาลหางยาวยังอยู่เลย ตาลหางยาวเป็นสาวแล้ว เอาละจัดไปขาตั้งขากล้องแม่ สองตัวนี้ ขากล้องอีแม่สิห่างเด้ลูกหลาเอ้ย ขากล้องอีแม่จะห่างเด้อีแม่เฒ่าเอ้ยหนูน้อยไปไสวะ อีแม่หนูน้อยมาให้น้ำไปไสวะหนูน้อยน่ะหึ อีเฒ่าเอ้ย ไงเป็นสาวแล้วนี่หึ ไงเป็นสาวแล้วผู้ใดเป็นพ่ออีหลานี่หึ ผู้ใดเป็นพ่ออีหลาวะ อูต่อเรือฟังใดว่าเป็นพ่ออีหลานี่หึ อูต่อเรือฟังใดเนาะเป็นพ่ออีหลานี่เนาะ เป็นสาวแล้วนี่ตัวบักใหญ่นี่ พันเขียวมัน ไปเขาทำเขาเทิมไป เขาปูกับเขาป้าเขาเปิ้ไป พักผ่อนตามอัธยาศัยเลย โบโบได้อ่างแล้ว นี่ค่ะ ติดขาตั้งกล้องอีแม่จะย่างมั่นเมาเลยตระมือตระมือนี่ โบหลับแล้ว ยังไงยังไงดำจะมาแย่งโบ้เหรอลูก จิ้วจิ๋วจะมาแย่งโบ้เหรอ จิ้วจิ๋วก็ซนนะ สองตัวนั้นหลับแล้วโอ้โห สองตัวอยู่ในบ้านหลับแล้วหลับกันแล้วค่ะดุน หมดฤทธิ์แล้วสองตัว ตาลหางสั้นกับ เด็กชายดัมมี่ ตัวนี้ตาแป๋วเลย ตาแป๋วจะหลับไหมเนาะตาแป๋วเลยอีจอยนี่อีจิ๋วนี่ <laughs> เอา อย่าไปกวนเขาลูกอย่าไปกวนเขานั่นเด็กชายดำตื่นแล้วนั่นเอานอนเอานอนชอบนอนเบาะเขาชอบนอนบ้านหลังนี้ นี่เป็นเบาะ นอนลูกนอนนอนนอน เข้าบ้านสามตัว โบโบก็สลึมสลือแล้วโบโบ ตาหางยาวเพิ่งตื่นเหรอลูก เขาตื่นกันแล้วอีหลาตื่นน้ำกลนมูบ่ อีหลาตื่นน้ำกลนมูบ่เฮ้ยใส่อยากนอนต้องตื่นตินี่ เขานอนกันหมดแล้วนี่เขานอนเขาที่นอนกันหมดแล้ว อีหลาตัวเดียวนี่ว้าย ไงก็มูได้นี่ ตาก็มีขนลูกผู้ใดนี่ เป็นลูกผู้ใดวะนี่ตามันก็มีขนนี่ อีหลาเขาก็ตื่นบ่ หมูเขานอนแล้วหมูเขานอนอีกรอบนึงเนาะ นี่ตื่นช้าก็หมูนี่เมื่อคืนสงสัยนอนเล่นน้ำตาแม่ดำพอได้นอนนี่ ยามเช้าไปน้ำแม่ดำบ่ แต่ดึกๆออกไปเล่นรถติดตามเอา หมูเขานอนแล้วมีเหามีเม็ดปะอีเห็บมันปะอีแม่เบิ่งหนูบ้านหยอดยาให้ หยอดยาให้แล้วโอ้มีตัวนึงสองตัวน้อยๆมัดบ่มี จะหมดฤทธิ์กันแล้วนะคะเด็กๆจะหลับกันแล้ว โบเป็นเด็กอ่าง วันนี้โบเป็นเด็กอ่างนะคะ เด็กหญิงโบโบนะคะเอาหัวออกมาข้างนอกแล้ว เหลือหนึ่งตัวที่ยังไม่หมดฤทธิ์ เพิ่งจะตื่น เอามุมโปรดอีหลาเนี่ย มุมโปรดน้ำตาลหางยาวเลยค่ะในเมืองนี้ มุมโปรดหนูด้วยค่ะแม่คะหนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ อ้าวจิ้วจิ้วมันออกมาแล้วนั่น น้ำตาลหางสั้นหลับแล้วจิ้วจิ้วกลับไปนอนที่เดิม ส่วนเด็กชายดำออกมานอนตรงนี้ครับแม่ครับ เด็กชายดำครับ ดัมมี่ ดัมมี่นอนลูกดัมมี่นอนเร็วนอนเร็วอีแม่ที่เมื่อบ้านแล้ว ใครงอแงอยู่ข้างใน เคิมเคิมเคิมจะหลับแล้ว ใครร้องไห้หาเพื่อน จิ้วจิ้วเหรอ จิ้วจิ้วร้องหาแม่ดำเหรอลูก จิ้วจิ้วนอนแล้ว จิ้วจิ้วยุกยิกยุกยิกอยู่